တနံၤညါအံၤ วันที่ 4 เมษายน พ.ศ. 2567 เนาะ เดอไปหาเลอข่อบือคีเนาะ ข่อบือคีเนี่ย โอเลอตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง เวแม่ฮ่องสอนเนาะ เมื่อจีโน่พีเดอ เมื่อเอเชียพีเนาะ ซะแกแฮ อุยดอปทาเนาะ เดอมันก็น่าเลอเมื่ออุยทายเดเนาะ
တဘျုးတဖှိၣ်မး ဒီး ကစၢ်တူၢ်ဟဲအိၣ်ပှၤတူၢ်ကျါတဲဝဲဒၣ်လၢအုၣ်ထါ ပအုၣ်တစ့ဒီး မ့ၢ်တမိၢ်အုၣ်စး တသ့ၣ်ညါတၢ်ဒီး တမိၢ်အုၣ်ဒီးစးဒီး အုၣ်ဒီးကတဖျုး မ့ၢ်တသ့ၣ်ညါဒီး ပမ့ၢ်ခီထံဒိၣ်မုၢ်ပျ့ၤ ပမ့ၢ်ခီထံဒိၣ်မုၢ် ပခီစၢၤ ခီစၢၤ စ့ ပခီစၢၤ ခီစၢၤ ပမ့ၢ်ခီထံဒိၣ်မုၢ်လီၤ ပမ့ၢ်ခီထံဒိၣ်မုၢ် ပခီစၢၤ ခီစၢၤ ညီ ပခီစၢၤ ခီစၢၤ ထံမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤလဲၣ်ဂီၤ ထံမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤလဲၣ်ဂီၤ ပဒ်လဲၣ် ပခီစၢၤခီ ဃုဒိကၠီ တမ့ၢ် ပမ့ၢ်အီၤစဘျုးဒိးစဲ ปาเมอ สืบ ลื เดือ เจอเจอ ยาวเจ เจอเจอ ยาวเจ เส กวาโค ตมิน เสกวาโค ปา โลภา เส กวาโค ปา โล ปาโอเจ เกโอ เดนา ปา มิโอ เจ โอเด โอลาที ทีโอ ลาโต โอลาที ทีโอลา โอลาจอ ตุลู สาบอ โอลาจอ ตุลู สา โอลาตอ ตอ ลาที โอลาตอ ตอ ลา โอลาจอ ตุลู สามี โอ ลาจอตุลูสา ลูสามี เนตา มอดี ลูสามี เนตา มอ โอลาจอตุชี ภาพี โอลาจอตุชี ภา โอลาจอ เล โมเด โอลาจอ เล โม โคสุอาสุเต โอเล โคสุอาสุเต โอลาจอ เล โม ซอโมเดโมเด โอลาจอ โมเด โอลาจอ โมเด โคสุอาสุเต โอมอ โคสุอาสุเต โอ ลานาจิโย ลานา โอลานาจิโย ลา โคสุลา โล พอพา โคสุลา โล พอ โอลาจอ จิโย ลาจอ โอลาจอ จิโย ลา โคสุลา บาโล พาพอ โคสุลา บาโลพา ปึงงอนเลย
เปิดเลี้ยว เสียวิดอดีลอ โอ้ยดอกลอ
เจน่าเจ๊บ้าน
ปะจุนอหอลก็ ลูสามีก็พูดลิสิเลย พี่พาพุยก็พูดลิสิ นี่ปะสิญญาเปิ้นนี่เด้
จะไม่ไปนั่นสิญญาดีละลอยเนี่ย เต้บ่เลย
ก็ว่าขี้กันนี่
ฮะ เต้ตุปลือ อะตุเลวะโอ้ ผู้ไปจีนมาลอย ผู้แปเจน มา ลอซา ผู้แปเจนมาลอ นอตอ สาวดานา นอต อา สาวดา ผู้แป เจ น มา ลอพอ ผู้แปเจ นมา ลอ นอตอ สาวดาโจ นอตอ สาวดา โปแปลเน บอบา โปแปล โปแปลเน บอบา โป โลแปล สาว ดาเบ โลแปล สาวดา Nandito
โป
แลเน บอบา โปลอ โอแปลเน บอบา เจ โลแปล สาวดาโจ โลแปล สาวดา นาดีโต เต บา ဟူဘီ နၤဒ်သိးတဘၣ်ဟူ မိၢ်ဖိမုၣ်တဘၣ်ဆိ မိၢ်ဖိမုၣ်တဘၣ်ဆိ နၤဒ်သိးတဘၣ်ဆိဘၣ် နၤဒ်သိးတဘၣ်ဟူ မိၢ်ဖိမုၣ်တဘၣ်ဆိစၢ် မိၢ်ဖိမုၣ်တဘၣ်ဆိ အိၣ်တသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်တူၢ် အတကတၢၢ်ဘၣ်မ့ၢ်
ထးဘၣ်အုးတစ့တဃိတကဲ
မုၢ်ဂၤအံၤ ပထါကတၢၢ်လံနီၤ ထါအိၣ်လၢ်နီၤ, ထါအိၣ်လၢ်လၢခီၣ်ဘုခံနီၤ တဘျုးလၢ်လီၤ.